นี่ค่ะ SKM เกษตรแฟมิลี่พี่น้อง วันนี้ยายสมสิเอาเชื้อไตรโคโนมาพี่น้อง มารดมะเขือเทศ ต้นมะเขือเครือนะ เทใส่บัวรดน้ำเลยยายสมสิใส่ไปเลย ครึ่งจอกนี่แหละ รู้สึกว่าใช้ดีพี่น้อง ต้นมะเขือเทศบ่เหี่ยวเฉา อันนี้เก็บไว้ก่อนใส่เอาไว้ใช้ตัวอื่น เดี๋ยวยายสมสิไปรดโคนต้นเลยพี่น้อง ไปดูไปดู เปียกๆเลย เทศงามๆพี่น้องเบิ่งเอา ติดดอกติดลูกแล้วเนี่ย เห็นว่าลูกน้อยๆกำลัง เขือเทศพันธุ์สีดาพี่น้อง ยายสมใช้ประจำเลยเชื้อไตรโคเดอร์มา ใส่บัวรดน้ำไม่สมยายสมใส่บัวรดน้ำนี่แหละ เพราะว่าใช้สายน้ำหยดเนาะ บ่ได้ฉีดพ่นเลยจ้ะเอา ใส่บัวรดน้ำผสมใส่บัวแล้วก็ รดโคนต้น เดี๋ยวมันก็ขยายเชื้อไปเอง ป้องกันเชื้อราที่มีโทษ ทุกชนิดเลยพี่น้อง หญ้านี่ก็ หักเข้ามาให้นี่ ปลูกไว้กินเอง ปลูกไว้กินเอง มะเขือเทศเคยปลูกแล้วก็ปลูกพี่น้อง รู้สึกว่ามันสีงามกว่าเก่า ปีแต่ก่อนยายสมก็บ่เคยใช้ได้เชื้อไตรโคเดอร์มา เพิ่งลองมาใช้ปีนี้แหละก็ รู้สึกว่ามันบ่ได้มีต้นเหี่ยวเฉาเลยพี่น้อง ต้นก็งามเร็วดี ใช้อาทิตย์ละครั้งเอง อาทิตย์ละหนึ่งครั้ง ใบถ้ามันหนาหลายก็หลีออกน้ำพี่น้อง ใบใต้มันนี่เนาะ กิ่งเล็กกิ่งน้อยมันนี่เอาออกเลย แย่งอาหารกัน สงสัยได้เห็ด ลาวอีกอันนึงแล้วพี่น้องเอ้ย ใส่ได้มัดราวอีกหนึ่งราวแล้วมะเขือเทศนี่ต้นมันสูงขึ้นได้นี่ สามราวใจสมมัด จักหน่อยมันก็สูงท่วมแล้ว งามคัก สูงถึงสามราวที่สามเนี่ยพี่น้อง มัดอีกราวหนึ่ง เดี๋ยวมัดอีกราวหนึ่งก็พอเลยนี่ สูงมากเลยมันงาม นี่ก็เอาไว้สำนี้ก่อนนะพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ SKM เกษตรแฟมิลี่ในเด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป โชคดีปีใหม่ แล้วก็ตลอดไปได้อพี่น้อง สุผู้สุคน สวัสดีค่ะ